กินใหญ่เลยโอเลี้ยง มีความสุขจริงๆ อิ่มไหม เลี้ยงอิ่มไหมครับ เลี้ยง โอเลี้ยงอิ่มยัง อิ่มยัง อิ่มยังตาเอ๋ดิ อิ่มยังอ่ะหมดแล้วบอแบ หมดแล้วบอแบ ทำไงดีงงอิ่มยัง อิ่มยังอ่ะยัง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  อ่ะ กระทิมปาก อ่ะเร็ว อ่ะผักให้ละ กินไหน อันนี้อ่ะ